ก็สวัสดีนะคะวันนี้นะคะกวางก็มีเคสดีๆนะคะเกี่ยวกับในตัวของ FLX นะคะมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะคะก็เมื่อประมาณต้นเดือนนะคะพฤศจิกาที่ผ่านมานะคะกวางมีกำหนดนะคะที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะแล้วกวางเป็นพนักงานบัญชีนะคะช่วงต้นเดือนเนี่ยจะเป็นอะไรที่เราจะค่อนข้างเร่งรีบนะคะแล้วยิ่งเราจะต้องไปต่างประเทศช่วงต้นเดือนนะคะทุกอย่างจะต้องรวมมัดกันอยู่ที่เดียวกันหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะก็เลยจะเร่งรีบนะคะเคลียร์งานให้จบให้เสร็จนะคะก็ทำนะคะจนลืมไปว่าอ๋อเรานั่งนานจนเกินไปนะคะแล้วเรากวางเป็นคนที่พอเวลานั่งกวางไม่นั่งพิงเก้าอี้กวางนั่งตรงอย่างนี้เลยแล้วนั่งค้างอยู่แบบเนี้ยเราก็แบบเพลินนะครับลุกมาดูนาฬิกาอีกทีนึงจากเช้าไปเที่ยงบางทีจากเที่ยงไปเย็นอย่างเงี้ยทำไปแบบนี้จนกระทั่งวันที่4พฤศจิกายนนะคะน่าจะเป็นวันจันทร์เราก็รู้สึกเอ๊ะรู้สึกแบบเหมือนจะปวดหลังนั้นมีปวดหลังเล็กน้อยละนะคะเราก็นอนไปโอเคเขาก็นอนได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่จู่ๆค่ะช่วงประมาณกลางดึกนะคะน่าจะประมาณตี 3ตี 4อยู่ๆปวดท้องแบบปวดหนักมากนะคะเราก็รู้สึกว่าปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของลำไส้เรากระเพาะเราอะไรอย่างเงี้ยกำเริบอีกหรือเปล่านะคะก็เลยรู้สึกแบบโอ๊ยทรมานมากเลยตื่นตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะนะคะแต่หลังก็เริ่มปวดหนักขึ้นแล้วจนตอนนั้นอ่ะกวางคิดว่าน่าจะยังเป็นที่กระเพาะของเราอยู่ก็ไปเดินไปกินยาธาตุเอยอะไรเอยเพื่อที่เขาจะได้หายดีขึ้นปรากฏว่าตื่นเช้ามาอาการปวดหลังไม่หายแล้วปวดหนักมากกว่าเดิมแต่เราก็ยังต้องทำงานอยู่เพื่อเคลียร์ให้จบนะคะก็คือวันที่5วันอังคารก็ไปลองกินยาซึ่งเป็นยาแก้ปวดและเป็นยาที่แรงค่อนข้างแรงนะคะก็กินไปเขาก็ดีขึ้นแต่ไม่ได้หาย 100% แต่แค่ดีขึ้นแค่ทุเลาให้เราได้นั่งทำงานได้ต่อพอหมดฤทธิ์ยาปุ๊บอาการเดิมกลับมาแล้วก็ปวดหนักมากๆเลยจนกลางคืนค่ะเราก็ต้องพักผ่อนละเพราะว่าอีกวันหนึ่งวันที่6เราจะบินละแต่พอเริ่มนอนลงไปค่ะทุกท่านแบบโอ้ยมันแบบปวดร้าวแบบบรรยายไม่ถูกเลยอะค่ะก็นอนไปสักพักหนึ่งพยายามนอนให้หลับแต่นะคะด้วยอาการปวดค่ะจะมีตื่นมาเป็นครั้งคราวประมาณ 4-5 ครั้งได้นะคะจนนาฬิกาปลุกเพื่อที่เราจะต้องไปบินละนะคะก็ตื่นขึ้นมาก็อาการปวดก็ยังมีอยู่ตอนนั้นเรากินยาไม่ได้เพราะว่ายาเนี่ยต้องกินหลังอาหารทันทีแล้วตอนเช้าเราไม่มีอะไรค่ะก็ไม่ได้กินเนาะก็เดินทางไปสนามบินยังดีที่ว่าเขายังเดินได้อยู่แต่ถ้านั่งลุกนอนอันนี้มีปัญหาแน่นอนนะคะคือถ้าจะนั่งกองต้องค่อยๆโอ้ยลงเงี้ยถ้าจะ ลุกก็ค่อยๆโอ้ยลุกขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องค่อยๆแล้วพอดีพอดีนะคะกวางก็เลยมีตัว FLX ที่ได้จากพี่ท่านหนึ่งที่นำมาให้ลองทาน FLX ไปก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะคะทานไป1ซองทานไป1ซองตอนนั้นเราก็เดินดูดเข้านู่นนี่นั่นไปจนถึงขึ้นเครื่องแล้วเราก็เหมือนลืมตัวค่ะว่าเราก็อยู่ดีๆแล้วก็นั่งไป ยืนไปอะไรไปจนเราไม่รู้ตัวว่าอาการเราเริ่มดีขึ้น จนพี่ท่านนั้นนะคะก็คือพี่เกฟของเราเนี่ยค่ะถามนะคะว่าเป็นไงบ้างกินเฟกไป1ซองก็เลยบอกเออเนาะก็เหมือนจะดีขึ้นก็เลยทานไปอีก1ซองเหมือนอาการจะดีขึ้นแล้วค่ะแต่เราก็ลืมตัวอีกแหละเราก็ทำอะไรได้ปกตินู่นนี่นั่นทั้งที่นั่งเครื่องน่าจะประมาณ12 ชั่วโมงได้เลยอาการเหล่านั้นคือแทบจะไม่มีแล้วนะคะจนเราเข้าที่พักที่พี่เก๊ก็โทรมาถามเหมือนเดิมนะคะว่าอาการเป็นยังไงบ้างเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยเหมือนจะดีขึ้นแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวขอลองนอนดูก่อนก็เลยลองนอนดูปรากฏว่าเฮ้ยเราสามารถนอนลงได้ถามว่ามีอาการไหมยังมีอยู่บ้างแต่ว่าอาการดีขึ้นประมาณ 80% เลยนะคะเหลือแค่เล็กน้อยและคืนนั้นก็นอนหลับได้สนิทด้วยไม่ตื่นอะไรขึ้นมาเลยจนอีกวันหนึ่งเราก็เลยไปทานแบบ2ซองเลยปรากฏแล้วนะคะวันถัดไปก็คือเดินสบายมากไม่มีอาการอะไรหลงเหลืออีกเลยว่าเราเคยเจ็บหลังนะคะสามารถวิ่งเดินอะไรได้ตามปกติเลยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนาะถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะที่ฟังคลิปนี้อยู่ฟังวิดีโอนี้อยู่นะคะแล้วมีปัญหานะคะในเรื่องของกระดูกในเรื่องของเส้นเอ็นนะคะน้ำในข้อเนาะก็ทานเฟล็กได้นะคะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวจากกวางที่เจอมาโดยตรงๆแล้วก็ได้ทานเฟล็กแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนนั่นเองค่ะขอบคุณมากค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.